มันต้องเปิดเอานะเนี่ยตีเอานะมือ
จับปลาขอนพี่น้อง ปลาขอน โอ้พี่ เสียงดินแท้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 
แม่นหมดเด้อเด้บ่แม่นว่าบ่แม่นนี่จ้ะ
เป็นว่าปลาขอน
เอาวีกมา
กับแตงไว้
มาค่ะแม่มาจับช่วยกัน
เอาเลย เป็นกำลังใจให้
<laughs> ออกลายอย่ามาให้ไอ้กี้จับอยู่ตรงนั้นแหม่ เพี่ยแม่นหมดได้เพี่ย
จับปลาขอนพี่น้องจับปลาขอน
นี่แม่นหมดได้ไปกองเอเลี่ยอยู่เพี่ย
ปลาขอนครับ พี่ครับตัวบักไงเลย
<laughs> หาก่อน
นู่นตัวหนึ่งไปหาดินอยู่หม่องเก่า
หลายบ่ทันได้เพียแม่นแถวนี้แม่นหมดเลย แถวนี้แม่น
ปลาขอนพี่น้องปลาขอน
โอ้
นี่ครับเป็นตาหางมันนี่ครับ
เอาไปปล่อยมัน
ฮะ
ไปปล่อย
เออมันตัวหน่อยเอาไปปล่อยเรียกเอาปลาคอไปปล่อย
ปล่อยลงสระบ่
ปลาด็อกเตอร์ครับพี่น้องปลาด็อกเตอร์คือเรียกว่าปลาหมอแหละครับเพิ่นว่า
พี่จับได้ไหม พี่ถอยตรงนี้ใช่หมดเลยเนี่ยกองเอเล่เลยวิ่ง
กองอีเล่พะนะครับ
นี่เพียกองเอเล่เลยเพีย
อุ้ยอาจีเหยียบ
เพีย
อาจีถอย
เพียเพียเพียแม่นหมดได้เพีย
หมดเลย
โอ้ยบังมุมกล่องเขา
เออ
ปลาขวัญพี่น้องปลาขวัญเห็นบ่เนี่ย
จับแล้วง่ายป่ะเนี่ย แม่นหมดได้เนี่ย
โอ้เฉพาะหมองนี้มันที่ว่า2
เนี่ยอยู่นำอาจีเนี่ย
โลครึ่งหมดดิ
โอ้ย
เนี่ยหม่องอาจีเหยียบเมื่อกี้เนี่ย
เอาครับครับ
แถบนี่แม่นหมดได้เนี่ย
จับเลยขี้จับเลย
ไปหาแหกหม่องอันของอาจีมันก็
เออเอาเนี่ย
ครับ
หม่องมืออาจี
โอ้ยเยอะแยะเลยพี่น้องเลยนี่
อุ้ย
โอ้
โอ้
โหโหโห
แต่คือสวดด้วยปลาขวัญพี่น้อง
ขอนนี่ลิ
ตั้งแต่กันเฮาบ่มาเก็บมันก็ตายแล้วแม่นบ่
ได้
นี่ครับ
เอาไปปล่อยไปหา
เอายาเดี๋ยวอย่า
ตัวบักไงเลยนี่ครับพี่น้องเห็นบ่นี่ปลาคอ
โอ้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 
โอ้ย <laughs>
เอา ปลาขวัญปลาขวัญพี่น้องปลาขวัญ
คนขอนบัดนี้เอา
ค้นขอนได้ป่ะเนี่ย เมืองแกสิจับ
จับใส่ นี่ก็แม่นพี่น้อง
แม่นแถบนี้แม่นหมดเลยเนี่ย
เอาเอา
โอ้ยอาจีเนี่ย
เอาเอาเอา
ชี้ครับชี้ครับอยู่เฉยๆมันจะ
เอา
ลงไปในร่อง
โอ้พี่น้อง
โอเคก็อยู่เฉยๆครับ
นอนอยู่นี่แม่นหมด
ชี้จับเลยจับเลย
อาจีอย่าเหยียบมัน
แถบนี้แม่นหมดเลยเนี่ย
แม่นหมดเลยครับปลาขวัญ
โอ้ยเขียบเลย
อืม
ขันเฮาบ่เอามาเอามันก็สิแห้งตายไปตาม
อืม
วิถีชีวิตของมันครับ
เนี่ยในหูนี่แม่นหมดเลย
อืม
โอ้มีหอดปู
อืมปูน้อย
กี้ได้ปู โอ้ยกี้ปูปูปูอย่าจับนะปูหนีบเลย
ขายไปฮอดไสเนี่ยไม่ขายไปเรื่อยๆไปตัดเอาติ
เออไปตัดเอาก็ได้
เย็นก็ตัดออกได้แม่นบ่
ตัดออกได้จับเจ็บ
อันนั่นเขาติดไม้ ปลาค่อนครับ
นี่ซุ่มซุ่มมองนี่ไปนะมัน
กี้หันหน้ามาสิกี้
จับปลาคอนจับปลาคอน
โอ้
เฮ้ย
ปลาคอพี่น้องปลาคอ
โอ้ ยย่างหลายเลยเดี๋ยวพ่ท่านเหมือนได้เลย
อุ้ย ปลาตด
เสียงกบ
โอ้ยปลาตด
งวดเสียงกบ
เสียงกบห้องพี่น้อง
คุณปัญหาดินดอกแดกดอกแดกอยู่กัน
หลายหลาย
กบ
เนี่ยกองอีเล่อยู่ไป
กบไง
แม่นหมดเลย
กบห้องกบห้องกบเขา
กบก็มี
กบเขาไง
สงสัยฝนสิตกจ้า
เออ
ท่านได้เข้าง่ายบ่กบนี่แม่
เด้อกบว่าง
กบมันห้องที่เขาไง
อกอากอกอากที่กบก็ได้
กบก็ได้เนาะ
เอา
กบกบของไง
ปลาคอนโอ้พุ่นดินแตกสวดพี่น้อง
กี้เร็ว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 
นี่มันเปิดออกมาแม่นหมดเลย
เอา นี่ก็แม่น
เดี๋ยวหัวใจแนวง่ายมั้ย
นี่
ปลา
มักน้ำกันเลยหมด
อย่ามาญาติกันแม่ละปลาหลายกันเรากันเนี่ย
ครับ เอา
อาจีมอนยามอนหน่อยดิ
กี้
เอ้าที่ตด โอ้แม่นยาหาเด้
กบคือหลายแท้
ฮะ
เออกบเขาง่ายคือหลายแท้ปึ้งปังปึ้งปังเนี่ย
อีก
กบน้อยกบใหญ่
หน่อย
นี่ มืออาชีพครับนี่ครับรุ่นจิ๋ว
ตัวน้อยตัวใหญ่
มืออาชีพรุ่นจิ๋ว
นี่เปียแม่นมาเลยมีหมองนี่แม่
เอาเลยเอา
ปาดเบิ่ง
นี่
เบิ่งมันกี่กรอบบ่เลยหมองนี่
ไปเบิ่ง
พูดน่ะ
ปลาเตอ เอาไปใส่ระบาดนี้เอา
เพี่ย เจ้าเอาปลาอย่างไร
เอา
อะไรหยัง
ต้องไปใส่ระบาดนี้เอา
เปิดไหม เดี๋ยวจะเฝ้าเหยียบริมนี่ได้ ไปน้ำริมไป
เอานั่งได้หมด เอากางเกงมาเปลี่ยนนั้นบ่น่ะ
มาอยู่ เอ๊ะลืมเอาน้ำใส่อันนี้มา
แล้วก็ไปล้าง
แต่ของไปเอาน้ำมันไป
มันบ่ตายหรอกสักทีละมันจะอยู่ในตมมันก็อยู่ตัวนี้
ไปล้างเลย
จะไปล้างทีเดียว
เออตัวที่จับแล้วเนาะ
ตายแล้ว
จับเป็นนั่นคือบ่ใส่กับโคฟาดไปอย่างทั้งหมด
เอาใส่คู่แล้วก็ฝาดไป
ให้มันตายไป
ร้านเพิ่นก็จะมันใจเอาค่ะ เพิ่นน่ะ
มักน้ำกันอยู่เนาะ
จับนี่จับจับนี่ลูกมีมองนี่ก็หลายกองไอเลียอยู่
ของอีหลีเลยนะพี่น้อง
สองตัวเอาเข้ากันนี่
ปัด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 
อีกแล้ว
โอ้ ปลาคอครับพี่น้องปลาคอ ปลาด็อกเตอร์ก็หลาย ปลาหมอ
ที่กันเลย
ปลาจะได้มาหลายแต่คนนี้เขาเรียกปลาขอนนี่ลิต้น
ขอนพี่น้องปลาขอน
นี่หมดแล้ว
อุ้ยงัวขอนก็มีพุ่น
งวดต้นมันสิให้กันเลย
ไหลงัวไปได้
ผูกไว้อยู่
แต่พ่อไปใส่ดี
จับปลาขอนเดี๋ยวพาไปจับงัวขอนพี่น้อง
ก่อยเลยบ่
ไปง่วง
โอ้
อย่ามาเหยียบตรงนี้ลูกเหยียบทั้งหลังหมดอย่ามาเหยียบอันนี้มันลงไปในนี่มันมองบ่เห็น เออจับไปทั้งหมด
อาชี
จุ่มมันให้ปลานี่
เจี้ได้ปลาไหม
เอ้ย
คนน่ะปลาเต็มอยู่
จี้จับปลาได้ไหม
จับได้ไหม จับอะไรวะ
จับ
ไหนไหนเงยหน้ากันเลย
โอ้หลายอยู่ตัวนี้แม่
หลายดิบ่ทันได้ไปพุ่น
จับได้
ปลาคอนปลาคอน
เหี้ย เหี้ยคุณบอกได้เลยอยู่
จับเลย
ไอ้ที่เหยียบปลา
ปลาคอนปลาคอนพี่น้องปลาคอน
ที่เห็นไหมที่เหยียบปลาใช่ไหมเห็นไหม
เพียแม่น นี่ก็แม่นพี่น้อง
ของมีน้ำกับมี
แม่ปลา
จับเลยลูก
นี่ก็แม่นพี่น้อง นี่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  นี่จับเอาจับเอา
ที่ยังแบบเด็ด
จับใส่ใส่นี่
ยาหา
เดี๋ยวช่วยกัน
ปลาตัวเล็กไหมอาชี เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ความสุขแบบ
นั่นแหละ
ทุ่งนาบ้านนอกครับพี่น้องครับ ปลาขอนย่ามเกี่ยวเขาแล้วเพิ่นว่า
เออว่าอะไร
จับปลาขอน
เฮ้ยที่เหยียบปลา
ปลากระดีปลาเข็งหน่อย น้ำหน้ามันก่อนน้ำทงหน้า
อย่าไปเหยียบมันเป็นตกเบ็ดแล้วมันหายาก
ครับผม ปลาขอน
ตีหาไปเรื่อยๆ จับไปทางปูบาไปละที่จะมาทางยานะ ไม่ยำมุนหมด
อาชีเขาไปเปิดงานไง
เออเปิดหาเลย
อาชีมีไหม
ไหนดูดิ
เปิดหาเลยเปิด
ไหนมีกี่ตัวไหน
คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับพี่น้องครับเดี๋ยวไปบวกไหม ขอบคุณครับ
ข้างหลัง กับยาหา